So have you ever felt betrayed? Switches how you see things, realize something needs change. Cause I know.
สวัสดีค่ะทุกคนพบกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้พี่ชมมีความบันเทิงฉบับติ่ง อี พี ห้าร้อยเจ็ดสิบ มาฝากทุกคนกันค่ะ ความบันเทิงฉบับติ่ง อี พี ห้าร้อยเจ็ดสิบ วันนี้ก็คือ ขยี้โมเมนต์ของมีนปิงในงาน Maybelline New York New Year Fresh Boy ค่ะ ค่ะคลิปนี้จะทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิงและเพราะความชอบความชิปความจิ้นส่วนตัวเท่านั้น ไม่ได้มีเจตนาทำให้ศิลปินเสียหายแต่อย่างใดเลยนะคะ ค่ะวันนี้มีนปิงก็มีไปออกงานอีเวนต์ของ Maybelline นะคะทุกคน ซึ่งงานนี้พี่ชมก็ได้ตามเก็บภาพบรรยากาศความฟินของน้องๆบางส่วนมาฝากทุกคนกันด้วยนะคะ แต่ก่อนอื่นพี่ชมต้องขออนุญาตและขอขอบคุณสำหรับรูปสำหรับคลิป จาก fan club ทุกๆคนที่ได้นำมาแชร์มาแบ่งปันให้พวกเราได้ฟินร่วมกัน ขอขอบคุณจริงๆค่ะ ค่ะงานวันนี้เจ้าสองแสบก็มีเพลงให้กันได้ไหมเธอมาร้องให้ fan club ได้ฟังกันด้วยนะคะ
กอดฉันไว้ให้นานแสนนานนะมองพระจันทร์งดงามที่เราเคยมองด้วยกัน
ค่ะแล้วเจ้าเด็กก็ได้ทำให้สาววายขิดตั้งแต่เริ่มงานเลยล่ะค่ะทุกคน เพราะในระหว่างที่ร้องเพลงอยู่ จู่ๆเจ้าเด็กก็ใช้มือลูบไปตรงซิกแพคของเจ้าคนพี่คะคุณขา
ถ้าบางวันฉันตัวไม่น่ารักเธอจะรับได้ไหมช่วยทำให้ฉันมั่นใจ
โอ้ยวันนี้เจ้าเด็กคือแพรวพราวมาก แล้วใช้มือลูบที่ท้องคนพี่ ตรงท่อนที่ร้องว่า ถ้าบางวันฉันทำตัวไม่น่ารักเธอจะรับได้ไหม ช่วยทำให้ฉันมั่นใจ เออ ที่หนูทำแบบนี้ตรงเพลงท่อนนี้เนี่ย อย่าบอกนะ ว่าหนูกำลังอ้อนคนพี่อยู่อะครับลูก อ้อนเพราะเมื่อวานหนูหนีเที่ยวโดยที่ไม่มีคนพี่ไปด้วยงี้ โอ้ยแค่เขาแตะเขาสัมผัสกันแค่นี้มันยังฟินไม่พอหรอกค่ะทุกคน ที่ฟินยิ่งกว่าเลยก็คือ ตอนที่พวกเขาร้องเพลงที่ของเรา ตรงท่อนที่ร้องว่าจะไม่ยอมแลกอะไรกับสิ่งที่ดีที่สุดที่ฉันมีตอนนี้ นั้นก็คือเธอค่ะทุกคน คือตอนที่จะร้องท่อนนี้เจ้าเด็กก็มียื่นมือไปจับมือเจ้าคนพี่หมับทันที แล้วพวกเขาก็ยืนจับมือกันแน่นในขณะที่ร้องท่อนนี้ด้วยค่ะคุณขา
จะไม่ยอมแลกอะไรกับสิ่งที่ดีที่สุดที่ฉันมีตอนนี้ ก็คือเธอ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยทั้งจับมือแน่นทั้งความหมายของเพลงท่อนที่ร้อง มันเหมือนเป็นการยืนยันเลยนะคะ ว่าพวกเขาจะไม่ยอมแลกความสัมพันธ์นี้กับอะไรทั้งนั้น และจะไม่ยอมปล่อยมือกันและกันเด็ดขาดค่ะทุกคน ตายตายตายนี่มันเป็นการร้องเพลงคู่หรือเป็นการยืนยันความสัมพันธ์ของพวกหนูกันแน่คะลูก ทำไมมันถึงได้ฟินและเคมีแฟนชัดเจนได้ขนาดนี้ล่ะครับเนี่ย โอ้ยนี่แค่เริ่มงานนี้ฉันก็เขินจนนวยแล้วล่ะคะคุณขาค่ะเดี๋ยวไปฟังช่วงที่น้องๆพูดคุยกับพิธีกรกันค่ะทุกคน เจ้าคนพี่มีพูดถึงความรู้สึกการไปมิลานคนเดียวด้วยนะคะ
<laughs> ตอบแบบนี้คือ makeup มันไม่มีเพศนะคะ ผู้ชายที่ดูแลตัวเองแบบนี้ก็คือบอกเลยว่าดีสุดๆ แต่วันนี้แน่นอนเราอยู่กับ Hero Product พระเอกของเราก็คือ
ไปด้วยเลย เดินคนเดียวด้วย
เขาพูดงี้เราว่าไง
ผมก็อยากไปจริงๆอะ <laughs> ผมอยากไปเหมือนกันครับ
อ่ะแล้วน้องปิงว่าไงคะตอนนี้ช่วงนี้เป็นยังไงบ้างเอ่ย
ช่วงนี้ก็ก็ก็เรื่อยๆนะครับผมก็ช่วงนี้ก็เรื่อยๆ
เรื่อยๆเลย
<laughs> ช่วงนี้ก็เรื่อยๆก็ทำงาน
เรื่อยๆนะคะอ่ะ
เรียนใช่ครับ
เราจะถามถึงเรื่องซีรีส์ล่าสุดกันเลยดีกว่าเนาะเออพี่นักเลงที่รัก
ได้ครับผม
ค่ะช่วงก่อนที่จะเล่นเกมกับ fan club เจ้าแป๋วน้อยคือน่ารักและน่าหมั่นเขี้ยวมาก น้องมีทำหน้าตาใส่ fan club แถมยังทำหน้าล้อเลียน fan club ไปอีก
สี่คำเสร็จแล้วต้องยกมือไวด้วยนะฮะถึงจะได้
ถ้างั้นเราต้องอาจจะเบิกคำเพิ่ม
เอ็นดูมากเป็นแบบเนี้ย
เอาล่ะน้องมีนน้องปิงต้องเบิกคำเพิ่มช่วยเหล่า fan club เลยและอีกสองคำ
ได้ครับได้
ค่ะเดี๋ยวไปดูช่วงที่น้องทั้งคู่แข่งเกมกันเองค่ะทุกคน คือแข่งกันก็เหมือนไม่ได้แข่งอยู่ดี เพราะเจ้าคนพี่ยอมน้องอยู่ตลอด จนโดนพิธีกรเขาแซวเลยล่ะคะคุณขา
อุ๊ย น้องปิงได้ก่อน
อุ้ยเออเอาคำนี้เออเออฟิตมีครับ
ถูกต้องค่ะได้ไปแล้วคำแรก
อ่า เอาไปไปไปไม่มีอะไรไม่มีอะไร
เมื่อกี้ทำเหมือนแบบอุ๊ยไม่รู้เรื่องเลยแต่ได้คนแรกเลยนะเราอ่ะ
ไม่รู้ไม่รู้ ไม่รู้ไม่รู้ไม่ไม่ไม่คือจริงๆอันเนี้ยคือเขาไปสาธิตในห้องเมื่อกี้ให้
ว้า
ใช่แล้วเมื่อกี้พี่
โป๊ะแล้ว
พี่หนูว่าคำแรกน้องเอาเลย
ถ้าคำถ้าพร้อมแล้วคำต่อไปขึ้นมาได้เลยค่ะ
อ๋อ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 
อันนี้เราแข่งกันอยู่นะคะ
อ่า
คำว่าอะไรคะ
The Rebound ครับ
ถูกต้องค่ะ
วิตามินซี
ถูกต้องค่ะ
อ๋ออ๋อ ไม่ต้องชมเยอะครับรู้ตัวรู้ตัว เราเล่นเราเล่นนะ
นำไปแล้วสี่ต่อสองโอเค ถ้าอย่างนั้นน้องน้องมีนต้อง speed หน่อยนะ
ครับพยายามอยู่ครับพยายามอยู่
เราอ่ะบางทีรู้ก็อ่อนให้เขานะเราอ่ะ
พยายามอยู่ฮะ พยายามอยู่ พยายามอยู่
อ่ะถ้าอย่างนั้นคำต่อไปขึ้นมาได้เลยค่ะ
โอ้โห
อันเนี้ยเนี่ยแข่งกันอยู่เนี่ย
อ่ะ
อะไรนะฮะ
อ่ะ อ่ะ
ตอบค่ะ
ถ้าถ้าถ้าตอบผิดนี่คือโอ้โห
กฤตนันท์ครับกฤตนันท์
กฤตนันถูกต้องค่ะ
ครับผม
ไม่มีทอทหารกันแล้วนะครับทุกคน ไม่มีทอทหารกันแล้วนะ
เอออันนี้เรียกว่าการแข่งขันหรือว่าอะไรดีเอ่ย
เกมแบบใดเกมแบบใดเกมแบบใด
เกมแบบใด อ่ะถ้าพร้อมแล้วคำต่อไปขึ้นมาได้เลยค่ะ
นิชคุณชัวร์อ๋อ อ่ะ
อ่า
ตะลิงปิงครับผม
ถูกต้องค่ะ นำน้องมีนห้า น้องมีนได้ห้าคำแล้ว เอ้ยไม่ใช่สิน้อง
น้องปิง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 
น้องปิงได้ห้าแล้วน้องน้องมีน เราก็สามารถให้คะแนนเขาได้อยู่แล้วถูกไหมคะ
ให้ได้ครับให้ได้
อ่ะเห็นไหม อ่ะถ้าพร้อมแล้วคำต่อไปขึ้นมาได้เลยค่ะ
อ่า ที่ของเราครับ
ที่ของเราถูกต้องค่ะ
อืม อยากเก่งบ้างไง
เป็นการแข่งขันแบบใดจริงๆ อ่ะคำต่อไปถ้าพร้อมแล้วขึ้นเลยค่ะ
โอ้
น้องมีนเส้นทางกว่าจะไปกดกระดิ่งดูช้าจังเลยนะคะ ดูแบบยอมให้เขาสุดๆเลย
อาจารย์ก็คนมันรักอะเนาะพ่อก็เลยเตรียมตัวมาเพื่อจะยอมน้องตั้งแต่ออกจากบ้านกันเลยทีเดียว แถมยังเตรียมให้น้องได้คะแนนตั้งแต่ข้อแรกอีกต่างหาก แม่ไม่เสียชื่อลุงแปดผู้เกิดมาเพื่อสปอยแฟนเด็กจริงๆเนาะลูกเนาะ ค่ะเดี๋ยวไปดูตอนโดนลงโทษกันค่ะทุกคน พิธีกรเขาให้เลือกระหว่างเต้นกับเดินแบบ นิชาเลือกเดินแบบนะคะ แล้วเจ้าเด็กก็เลือกเดินแบบด้วยเหมือนกัน และตอนเจ้าคนพี่เดินแบบนี้แหละค่ะ ก็มีเด็กอวยพรแฟนของเขาแทน fan club ทั้งด้อมเลยล่ะค่ะทุกคน
วันนี้
ผมไม่รู้เลยครับผม
เท่าที่พี่ศึกษามาเราเนี่ยสูงโปร่งหล่อเป็นนายแบบกันได้อยู่แล้วได้ข่าวว่าเต้นเก่งด้วย
อ๋อ
ทั้งเดินแบบก็ได้
ไม่รู้รู้มาจากไหนครับว่าเต้นเก่งรู้มาจากไหน
อ๋อ
อ๋อ
เท่าที่ติดตามโซเชียลมีเดียพวกน้องๆพี่ก็พอรู้แล้วอะไรอย่างนี้อันนี้ถ้างั้นพี่ให้เลือกก่อนคนแพ้ก็คือน้องน้องมีนะคะอยากเต้นหรืออยากเดินแบบโชว์เอางี้
อ๋ออ๋อ เดินแบบครับ เดินแบบครับเดินแบบ
เต้นเต้นเต้น เต้นเต้น เต้นเต้น
อยาก เดินแบบเอาเอาอยากเอาอยากเดินแบบด้วยอะไรอย่างเงี้ยอยากเดินแบบด้วย
เออเออ
ก็เดินแบบหมดเลยไหมไม่ต้องเต้น
หรือหรือเราเดินแบบ
เดินแบบด้วยเต้น
เอาเดิน
เราเดินแบบแบบใด
ด้วย
เดินแบบไปเต้นไป
เดินไปด้วยเต้นไปด้วยทำได้ไหม เออเดินแบบแบบใด
คือตอนแรกมันก็ง่ายแล้วนะยากกว่าเดิม
อืมอันนี้ยากกว่าเดิม
เดี๋ยวจะดูนะคะขอแบบขอการเต้นแบบ New York boy เดินแบบแบบใด
โอ้โห
เพราะฉะนั้นคนแพ้ต้องทำก่อนอุ๊ยนั่นมันเอ้ยคนแพ้ทำก่อนนั่นหมายความว่าคนชนะก็ยังไง
พร้อมกัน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 
ก็อยากเดินพอ
พร้อมกันไม่ได้ด้วย
ด้วยความที่เมื่อกี้เราเป็นการแข่งขันแบบใดไปแล้วเพราะฉะนั้นการตัดสินก็ต้องแบบใด
โอเค ได้เลยครับผม
เดินแบบไปเต้นไปทีละคนแล้วเดี๋ยวพี่พี่มีจัดซีนคู่ให้เออถ้าอย่างนั้นคนแพ้น้องมีนพี่ไม่อยากลงโทษดูเลยแต่พี่รอดูแล้วเนี่ย พี่ไม่อยากดูเลยแต่พี่แบบรอแล้วอะถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเดินแบบไปด้วยเต้นไปด้วยแล้วไปโพสตรงนู้นนะคะแล้วก็กลับมา
ครับ ครับ โอเคครับ
เออถ้าอย่างนั้นถ้าพร้อมแล้วนะคะเดี๋ยวจะให้เตรียมขึ้น music อ่ะเตรียมถ่ายรูปถ่ายคลิปเลย ถ้าพร้อมแล้วเพลงมา เดี๋ยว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 
ขอโทษขอโทษนะขอโทษนะ
คิดเหมือนกันไหม
คือ คือจะเป็นลมจริงๆจะเป็นลม
เพราะว่าเพราะว่า
เพราะว่าแบบหล่อมากอ่ะ
ไม่จะรอดูจะรอดูจะรอดู
เฮ้ยจะจะเป็นลมจริงนะ
เพราะว่าหล่อมาก
จะรอดูจะรอดู หายใจไม่ออกตอนนี้
โอ๊ย
แบบ
เดี๋ยวจะหายใจได้ดีขึ้น
ช็อตหมุนตัวคือขีด
แต่แหมน้องน้องน้องปิงเมื่อกี้ก็แบบโอ้โห
โอ้ยโอ้ยโอ้ยอวยเก่งและหวีดเก่งกว่า fan club ก็ fan club ของพี่นายแบบเขานี่ล่ะคะคุณขาคือทั้งบอกจะเป็นลม ทั้งบอกว่าพี่หล่อมาก ทั้งบอกว่าหายใจไม่ออก ทั้งบอกว่าช็อตหมุนตัวคือขิด ตายตายตายหนูลูก หน้าที่อวยและหน้าที่หวีดเนี่ย มันเป็นหน้าที่ของ fan club นะคะ ไม่ใช่หน้าที่ของแฟนคลับอย่างหนูค่ะลูก โอ้ my god fan club ของพี่นายแบบเขาออกตัวแรงเกิน แรงซะจน fan club ทำอะไรไม่ได้เลย นอกจากนั่งมองหวานใจเขาอวยแฟนเขากันตาปริบๆแป๋วเอ้ย หนูทำแบบนี้ fan club ก็ตกงานกันยกด้อมนะสิครับลูก ค่ะเดี๋ยวไปดูตอนที่เจ้าเด็กเดินแบบกันบ้างค่ะทุกคน ตอนที่เจ้าเด็กเดินเจ้าคนพี่ไม่อวยน้องนะคะ เพราะเขิน แต่กลับแซวน้องว่าน้องมาเดินสวนลุมซะงั้น แล้วเจ้าเด็กก็มีปากหวานชม fan club ว่าสวยอีกด้วยค่ะทุกคน
อันนี้คืออะไรมาเดินสวนลุมเหรอ เต้นออกกำลังกายไง
อันนี้พี่ถามนิดนึงเวลาเราเต้นใน TikTok เงี้ยมันก็ไม่ได้เบาเลเวลนี้นะ
คือด้วยความที่ว่าวันนี้แบบ fan club สวยอะไรเงี้ยคือ
ว้าว เออเห็นไหมใช้ปิดมีเฟซตินแล้วโดนชมว่าสวย
ก็เลย ใช่ใช้ face tint
เออ
ก็เลยแบบเกรงนิดนึงอะไรเงี้ยใช่
เขินใช่ไหมไม่หรอกเราเดินเราเต้นคนเดียวนี่แหละเมื่อกี้เดี๋ยวพอไปเป็นคู่อาจจะเต้นได้แรงกว่านี้หรือเปล่า
อ่า
ค่ะเดี๋ยวไปดูตอนที่พวกเขาเดินแบบคู่กันบ้างค่ะทุกคน ความพีคและความฟินมันอยู่ตอนที่เดินคู่นี่แหละคะคุณขาโอ้ยตายตายคนพี่จะเกิดแต่ดันโดนแฟนเด็กคุมกำเนิดซะงั้น คือมันยังไงอะครับลูก พอพี่เขาเต้นโยกเบาๆมันเร้าใจและเซ็กซี่จนหนูหวง เลยต้องรีบห้ามพี่เขาเอาไว้เลยงี้ อืมหนูห้ามพี่เพราะห่วงนะอีแม่พอเข้าใจได้นะ แต่ไอ้ห้ามแล้วเอามือไปประคองแก้มพี่เขาด้วยเนี่ย มันยังไงก่อน คือทั้งห่วงทั้งหมั่นเขี้ยวอยากฟัดพี่เขาอะไรงี้ แล้วพอคนน้องเอามือมาดันไหล่เจ้าคนพี่เอาไว้ปุ๊บพี่แกก็รีบเอามือไขว้หลังปั๊บทันทีเลยเหมือนกัน คือถ้าพี่โยกแล้วหนูห่วง พี่ก็จะไม่ทำอีกแล้วล่ะครับ งี้เหรอ แล้วพอคนน้องโป๊ะเอามือจับแก้มคนพี่ต่อหน้าประชาชี ก็มีคนเขินจริงจังจนไปไม่เป็นสองอัตราคะคุณขา คือเขินจนก้มหน้าก้มตาเดินเกาะไหล่กันขึ้นเวทีกันเลยทีเดียว ตายแต่ตายพ่อแก้วแม่แก้วอกอีแป้นจะแตก คือฉันเจอช็อตนี้เข้าไปนอกจากจะกรี๊ดเป็นบ้าเป็นหลังแล้ว อีฉันก็คือทำอะไรไม่ถูกเลยจริงๆ งานนี้เจ้าเด็กแรงเกิน ทั้งแรงทั้งแพรวพราวรุกเจ้าคนพี่ก่อนตลอดงานเลยล่ะคะคุณขา ทั้งจับท้องคนพี่ ทั้งจับมือคนพี่ก่อน ทั้งเข้าประชิดตัวคนพี่ แถมยังเอามือประคองแก้มคนพี่ด้วยท่าทางที่คลั่งรักต่อหน้าคนทั้งงานอีกต่างหาก พระเจ้าช่วยแบบนี้ไม่ใช่มีนปิงแล้วนะ แต่เป็นปิงมีนซะมากกว่า อาจารย์งานนี้มีคนเขาพยายามจะสลัดคราบเจ้าแป๋วแล้วสวมร่างเป็นพิกฤตค่ะทุกคน เออเดี๋ยวนะคะ ต่อหน้าคนเยอะแยะน้องยังหมั่นเคี้ยวพี่จนอดใจแทบไม่ไหว แล้วตอนอยู่กันสองคนน้องจะฟัดพี่ขนาดไหนกันคะเนี่ย โอ้ยแค่คิดอีฉันก็เขินจนมือหงิกแล้วล่ะคะคุณขา ค่ะเดี๋ยวไปฟังตอนที่น้องๆฝากผลงานกันค่ะทุกคน เจ้าคนพี่มัวแต่ฝากงานคู่ เจ้าเด็กก็เลยทำหน้าที่เกริ่นถึงงานเดี่ยวของคนพี่ แล้วก็บอกให้คนพี่ฝากผลงานเดี่ยวของตัวเองด้วยค่ะทุกคน
อ่ะแล้วไหนๆก็ไหนๆฝากผลงานอีกนิดนึงให้กับแฟนๆได้รอติดตามกันหน่อยค่ะ
โอเค
ครับผมก็ฝากอ่า The Rebound Series นะครับผมเกมนี้เพื่อนายด้วยนะครับฝากด้วยนะครับ
อืม
ฝากด้วยครับฝากด้วยครับฝากด้วยครับ
เมื่อวานเมื่อวานเมื่อวานเราไปทำอะไรกันมาสักอย่างหนึ่ง
ทำอะไร
แล้วบอกไม่ได้
อุ้ย
ใช่ มันเป็นความลับอยู่
spoil ให้อยากรู้ spoil ให้อยากรู้
<laughs> แล้วทีนี้คือตรงนั้นอ่ะอ่ะเราเราเราแหละเราแหละคือตรงนั้นอ่ะมันจะเป็นซอยแล้วก็จะมีร้านอาหารร้านอาหารอะไรอย่างงี้ใช่ไหมฮะผมก็ขับผ่านไปตอนนั้นรถมันติดพอดีผมก็จอดปุ๊บผมก็หันขวาไปอย่างเงี้ยแล้วผมเจอเตมอนอยู่ในทีวีเออบังเอิญมากคือหันไปแล้วแบบเป็นพี่มีนปุ๊บแล้วก็ตัดไปเป็นคนอื่นเลยแต่ว่าคือละละละครกำลังเล่นอยู่ผมก็ตกใจเฮ้ยอย่างเงี้ย
เป็นไงเตมอนเป็นไง
โอ้โหอะไรนะเฟี้ยวเฟี้ยวเฟี้ยว
เฟี้ยวเลยนะ
เฟี้ยวเฟี้ยว
เออตกใจแก้มแดงอยู่
มีเนี่ยมี เนี่ยมีปอยหวานมีปอยหวาน
ปอยหวาน ปอยหวาน
ปอยหวาน
มีปอยหวานใช่เป็นนักเลงเป็นนักเป็นนักเลงเมืองเพชร
ใช่ ใช่
ใช่แบบ
โอเคอ่ะพี่มินฝากละคร
อ๋อครับผมก็ฝากละครด้วยครับตอนนี้กำลัง on air อยู่ครับรักท่วมทุ่งครับผมผมรับบทเป็นเตมอนครับ
อื
ฝากด้วยครับ
ม
ฝากด้วยครับฝากด้วยครับฝากด้วยครับฝากด้วยนะครับ
เออ เออ เนี่ยรูปและคลิปยังไงอย่าลืมไปติดแฮชแท็กนะ เออ เดี๋ยวทัวร์แดง
ว่ายแบบใด
ว่ายแบบใดเกมแบบใดโอเค
ว่ายแบบใด
และนี่ก็
โอ้ยช่วยกันทำมาหากินเก่งเชียวนะลูกนะ ค่ะ เป็นไงกันบ้างคะทุกคน อี พี นี้ฟินตัวแตกฟินแตกแตนกันเลยเนาะ คือยิ่งนานวันเจ้าเด็กสองคนนี้ก็ยิ่งมีพิรุธพิราบและโป๊ะหนักขึ้นเรื่อยๆเลยจริงๆ แล้วแบบนี้จะให้พวกเราเชื่อได้ยังไงล่ะคะว่าเขาเป็นแค่พี่น้องกันว่าไหมคะทุกคน ค่ะ งั้นวันนี้พี่ชมก็ขอนำความฟินของมีนปิงในงานของ Maybelline New York มาฝากทุกคนกันเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะทุกคน สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ